สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูเบียร์ทุกคนค่ะ เราก็มาพบกันในห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน โดยใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับกันค่ะเด็กๆ
ก่อนที่เราจะเรียนนะคะครูเบียร์ขอชี้แจงเรื่องแบบฝึกหัดทักษะคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่มนี้กันก่อนนะคะ ซึ่งเราจะได้ไปในช่วงที่รับใบงานรอบล่าสุดนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็เขียนชื่อสกุลของนักเรียนให้เรียบร้อยเลยค่ะ สิ่งสำคัญ การที่เราเขียนชื่อ จะทำให้คุณครูรู้ว่าเป็นของใคร แต่ทำจนเสร็จแล้วแต่ไม่เขียนชื่อมา คุณครูก็ไม่สามารถให้คะแนนได้นะคะ สิ่งสำคัญสิ่งแรกก็จะต้องเขียนชื่อ ชั้นป.1 ห้องอะไรเด็กๆก็เขียนเลย เลขที่เท่าไหร่ก็เขียนให้เรียบร้อย แล้วครูเบลขอชี้แจงนะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้เราจะทำกันวันละ1หน้าค่ะ แล้วรบกวนให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปส่งใน Google Classroom ห้องเรียนคณิตศาสตร์ของตนเองนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราทำในหน้าที่ 1 ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนไม่เกิน 10ข้อที่ 1 เด็กๆยังจำเรื่องนี้ได้ไหมเอ่ยในการหาคำตอบครูเบียร์ขอทบทวนก่อน เมื่อเรารู้ส่วนรวม เราจะหาส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่ง เราก็จะทำได้โดยนำส่วนรวมลบส่วนย่อยที่เขากำหนดมา ก็จะได้คำตอบของส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเรารู้ส่วนย่อยสองส่วนล่ะ จะหาส่วนรวมอย่างไรคะ ก็นำส่วนย่อยสองส่วนบวกกันก็จะเท่ากับส่วนรวมแล้วนั่นเอง เราเรียนกันไปแล้วนะคะอย่างข้อ 1 ส่วนรวมคือ 9 ส่วนย่อยแรกที่เขากำหนดคือ 1 เราก็นำ9ลบ1คำตอบก็จะเท่ากับ 8 นั่นเอง ข้อที่ 2 ให้ส่วนรวมมาคือ 6 ส่วนย่อยแรกที่กำหนดมาคือ 1 อีกส่วนย่อยหนึ่งเราจะหาได้โดยนำ6ลบ1ก็จะเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะเด็กๆ ง่ายๆมากเลย แล้วเด็กๆก็ทำให้ครบ 10 ข้อ และถ่ายรูปส่งใน Google Classroom นะคะ ในเล่มนี้เราจะถ่ายรูปลงใน Google Classroom ค่ะ ส่วนแบบฝึกหัดเล่มใหญ่เราไม่ต้องถ่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนเรื่องของวันนี้กันดีกว่าค่ะ เรื่อง การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ จุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือ นักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับ มากกว่า หรือน้อยกว่า เพื่อแสดงการเปรียบเทียบจำนวนได้ค่ะ ซึ่งเมื่อวานเด็กๆได้เรียนการเปรียบเทียบจำนวนกับคุณหนิงแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนกันต่อ แต่ก่อนที่จะเรียนครูเบลมีวิดีโอดีๆ จากครูขวัญมาฝากเด็กๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูขวัญดีใจจังเลยค่ะ ได้กลับมาพบกับเด็กๆอีกแล้ว เนื่องจากครูขวัญกำลังหาคนช่วยดูอยู่เลยค่ะ ว่าขุนกับต้นกล้า ใครเดินได้มากกว่ากัน พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ต้นกล้ากับขุนกำลังเดินจากร้านอาหารไปร้านขายของที่ระลึกค่ะ เด็กๆช่วยบอกได้ไหมคะว่า ต้นกล้ากับขุนเดินได้คนละกี่ช่อง เก่งมากค่ะ ขุนเดินได้ 13 ช่อง ต้นกล้าเดินได้ 15 ช่อง และจะเห็นว่า ต้นกล้าเดินนำหน้าขุน นั่นหมายความว่า 15 มากกว่า 13 หรือพูดได้อีกอย่างว่า ขุน เดินได้น้อยกว่าต้นกล้า หรือเรียกว่า 13 น้อยกว่า 15 เย้ ขอบคุณเด็กๆมากนะคะ ที่มาช่วยครูขวัญแก้ปัญหานี้ และวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวน โดยใช้เส้นจำนวนกันค่ะ เอ๊ะ แล้วเส้นจำนวนเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เส้นจำนวนเด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เก่งมากค่ะ บนเส้นจำนวนจะมีขีดแสดงจำนวน โดยเริ่มจาก0และเพิ่มขึ้นทีละ1ไปทางขวาของเส้นจำนวน ซึ่งเส้นจำนวนเป็นแผนภาพที่ใช้แสดงลำดับของจำนวนค่ะ เราสามารถแสดงจำนวน 13 และ 15 บนเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ เมื่อแสดงจำนวน 13 และ 15 บนเส้นจำนวน เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ สังเกตเห็นว่า 13 อยู่ทางซ้าย และ 15 อยู่ทางขวา ซึ่งจำนวนทางขวาจะมากกว่าจำนวนทางซ้าย ดังนั้น 15 มากกว่า 13 หรือ 13 น้อยกว่า 15 โอเคค่ะ งั้นเราลองไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ 15 และ 20 จำนวนใดมากกว่า จำนวนใดน้อยกว่า เพราะอะไรคะ เก่งมากค่ะ 20 มากกว่า 15 เพราะ 20 อยู่ทางขวา และ 15 น้อยกว่า 20 เพราะ 15 อยู่ทางซ้าย ดังนั้นการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนจะกล่าวได้ว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวา หรือจำนวนที่อยู่ทางขวาจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายค่ะ หากต้นกล้ากับขุนเดินไปอีกได้ระยะทางดังภาพ เด็กๆบอกครูขวัญได้ไหมคะ ว่าขุนกับต้นกล้าเดินได้กี่ช่อง เก่งมากค่ะ ขุนเดินได้ 19 ช่อง และต้นกล้าเดินได้ 19 ช่อง และจะเห็นว่าระยะทางที่ขุนเดินได้เท่ากับระยะทางที่ต้นกล้าเดินได้ ดังนั้น 19 เท่ากับ 19 เขียนแทนด้วยเครื่องหมายได้เป็น 19 เท่ากับ 19 เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปฝึกแสดงจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนกันนะคะ จากภาพเด็กๆตอบได้ไหมคะว่า 14 กับ 17 จำนวนใดมากกว่ากัน เก่งมากค่ะ 14 น้อยกว่า 17 หรือ 17 มากกว่า 14 เพราะเหตุใดคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ 14 อยู่ทางซ้าย และ 17 อยู่ทางขวา 14 จึงน้อยกว่า 17 หรือ 17 มากกว่า 14 นั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ข้อนี้ตอบว่า 11 น้อยกว่า 18 เพราะเหตุใดคะ 11 น้อยกว่า 18 เก่งมากค่ะ เพราะเหตุใดคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ 11 อยู่ทางซ้าย และ 18 อยู่ทางขวา 11 จึงน้อยกว่า 18 หรือ 18 มากกว่า 11 ซึ่งเราสามารถใช้เครื่องหมายแทนคำว่าน้อยกว่าได้ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกเขียนเครื่องหมายน้อยกว่ากันนะคะ ลากลง เฉียงซ้าย ลากลง เฉียงขวา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ 11 น้อยกว่า 18 หรือ 18 มากกว่า 11 เราสามารถใช้เครื่องหมายแทนคำว่ามากกว่าได้ดังนี้ค่ะ เด็กๆมาฝึกเขียนกันนะคะ ลากลง เฉียงขวา ลากลง เฉียงซ้าย งั้นเราไปดูต่อกันเลยนะคะ ทางซ้ายให้เติมคำว่า น้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ และทางขวาให้เติมเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับค่ะ เด็กๆลองเติมคำตอบกันดูนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ 19 มากกว่า 16 เพราะ 19 อยู่ทางขวา เราสามารถเติมเครื่องหมายได้ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาเขียนพร้อมกันนะคะ ลากลง เฉียงขวา ลากลง เฉียงซ้าย หรือ 16 น้อยกว่า 19 เพราะ 16 อยู่ทางซ้าย เราสามารถเติมเครื่องหมายได้ดังนี้ค่ะ มาเขียนพร้อมกันนะคะ ลากลง เฉียงซ้าย ลากลง เฉียงขวา เด็กเก่งอย่างนี้ไปดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ 17 เท่ากับ 17 สามารถเติมเครื่องหมายได้ดังนี้ ถ้าเด็กๆเข้าใจกันอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจกันดีกว่านะคะ ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ 12 กับ 18 เติมเครื่องหมายอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ เติมเครื่องหมายน้อยกว่า เพราะ 12 อยู่ทางซ้าย แค่ข้อแรกก็ตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ งั้นข้อต่อไปกันเลย 14 กับ 17 เติมเครื่องหมายอะไรดีคะ เติมเครื่องหมายน้อยกว่า เก่งมากค่ะ คิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ 14 น้อยกว่า 17 เพราะ 14 อยู่ทางซ้าย ข้อต่อไปกันค่ะ ตอบอะไรคะ 15 กับ 10 เติมเครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายมากกว่า เพราะ 15 อยู่ทางขวา ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ 20 กับ 19 เติมเครื่องหมายอะไรดีนะ เครื่องหมายมากกว่า เด็กๆคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ 20 อยู่ทางขวา เก่งกันทุกคนเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้เรามาช่วยสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวน จำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวา และจำนวนที่อยู่ทางขวาจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้าย ซึ่งเราสามารถใช้เครื่องหมายน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ แสดงการเปรียบเทียบจำนวน เยี่ยมมากค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย แล้วไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ ใช่ไหมคะ เด็กๆได้ดูวิดีโอจากครูขวัญไป เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ จากภาพมีเด็กผู้หญิง 11 คน เด็กผู้ชาย 11 คน เด็กๆสังเกตไหมคะว่าจำนวนเด็กผู้หญิงเท่ากับจำนวนเด็กผู้ชายเลย นั่นก็คือ 11 เท่ากับ 11 เด็กๆเห็นตัวเลข 11 เครื่องหมายเท่ากับตัวเลข 11 เราก็จะอ่านได้ว่าสออิบอ10อเอดอเอ็ด 11 ทอเอาเทา เทาไม่เอกเท่า กอะบอกับ เท่ากับ สออิบอสิบอเอดอเอ็ด11เครื่องหมายขีดสองขีดนี้ แทนคำว่าเท่ากับ เราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ เด็กๆเห็น เพื่อนๆนั่งชิงช้ากันใช่ไหมคะ มีชิงช้า 12 ตัว เด็ก 10 คนมาช่วยกันนับซิ10จริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆลองนับเองหนึ่งรอบนะคะ นับเองเลยนะ ครบหรือยังเอ่ย ครบ10เท่าครูเบียร์แล้ว เรามาดู จำนวนชิงช้า มากกว่าจำนวนเด็ก นั่นก็คือ 12 มากกว่า 10 ตัวเลข 12 มากกว่า 10 เครื่องหมายมากกว่าเราเรียนกับครูขวัญไปแล้ว เขียนยังไงคะ ขีดเฉียงทางขวา ขีดเฉียงทางซ้าย มากกว่าแล้วเราก็จะอ่านได้ว่าสออิบอสิบสองอสองมอากอมากกวอากวากว่าไม่เอกกว่าสออิบอสิบ 12มากกว่า10หรือ จำนวนเด็ก คำนี้อ่านว่าอะไรเมื่อวานคุณหญิงสอนเด็กๆสะกดแล้ว น้อยกว่านอยน้อยน้อยไม่โทน้อยกวอากวากว่าไม่อีกกว่า น้อยกว่าจำนวนชิงช้าเราก็จะเขียนได้ว่าตัวเลข10เครื่องหมายน้อยกว่าเด็กๆฝึกเขียนกับครูขวัญไปแล้วเลข12เราก็จะอ่านว่าสออิบอสิบ นอยน้อยน้อยไม่โทน้อยกวอากวากว่าไม่อีกกว่า สออิบอสิบ สองอสองนั่นเอง เครื่องหมายนี้ แทนเครื่องหมายมอากอมากกวอากว่ากว่าไม่อีกกว่า เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายนี้ แทน นอยน้อยน้อยไหม โทน้อยกวอากว่ากว่าไม่อีกกว่านั่นเองค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นั่นก็คือเครื่องหมาย และขีดสองขีดแทนเท่ากับ เครื่องหมายนี้ แทนมากกว่า เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่าก็แทนน้อยกว่า ใช้เครื่องหมายเหล่านี้ในการแสดงเปรียบเทียบจำนวนค่ะ ถึงเวลาทำการบ้านแบบฝึกหัดที่ 4.6 จะอยู่ในหน้า 114 วันนี้เราจะทำ2หน้านั่นก็คือ 114 และ 115 114 ก่อนเลย การใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ดูข้อแรกก่อน 12 จะเติมเครื่องหมายอะไรดี 15 เติมเครื่องหมายอะไรดีคะ เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง ก็ขีดเฉียงลงทางซ้าย ต่อด้วยขีดเฉียงลงทางขวา ที่เรียนกับครูขวัญแล้วนั่นเอง ต่อมาหน้า 115 เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเหมือนเดิมเลย หน้านี้เขาจะให้เส้นจำนวนมา ซึ่งเมื่อวานคุณหญิงบอกว่าเส้นจำนวนมันจะคล้ายๆไม้บรรทัดเลยใช่ไหมคะ เราก็มาเปรียบเทียบ 11 กับ 13 ก่อนข้อแรก 11 วงไว้ก่อน แล้ววง 13 ด้วย เราจะได้เห็นเลยว่า 11 อยู่ทางซ้าย 13 อยู่ทางขวา ซึ่งเมื่อวาน เราเรียนแล้วการเปรียบเทียบจำนวนคุณหญิงบอกว่าถ้าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวานั่นเอง 11 จึงน้อยกว่า 13 เด็กๆก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่าได้เลยค่ะ ส่วนในข้อต่อไป เด็กๆก็เปรียบเทียบจำนวน ดูให้ดีนะคะ แล้วก็เติมเครื่องหมายให้ถูกต้องด้วย ในการบ้านแบบฝึกหัดเล่มใหญ่ เราไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ วันนี้ก็จะมีการบ้านในแบบฝึกหัดเล่มใหญ่ก็คือหน้า 114 และ 115 รวมถึงการบ้านในแบบฝึกหัดทักษะคณิตศาสตร์ เล่มที่เราได้จากการ แจกใบงานไปด้วยนะคะ แต่เล่มนั้น ผู้ปกครองช่วยรบกวนถ่ายรูปส่งด้วยนะคะ วันนี้เราทำหน้าหนึ่งนั่นเองซึ่งครูเบียร์บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วค่ะ ครูเบียร์ก็ชี้แจง งานจนครบแล้ว เราก็ได้เรียนรู้กันจบแล้ว เดี๋ยวเราเรียนรู้เรื่องใหม่กันในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูเบียร์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ